You're listening to Tip Talk Podcast by ที่สุด Official.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ทิพย์ Talk ค่ะรายการความสุขที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของความสุขทั้งความสุขที่แท้จริง และก็ความสุขแบบทิพย์ๆวันนี้ค่ะเราจะขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวที่ต้องบอกว่าใครหลายคนนะคะ มักจะหลงลืมไป เพราะว่าการใช้ชีวิต1วันของเราเนี่ยบางทีเรามักจะใช้ชีวิตรวดเร็ววุ่นวายแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างแก้ปัญหาแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดเลยว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เชื่อว่ามีไม่กี่ครั้งหรอกค่ะแล้วก็ไม่กี่คนที่จะทบทวนเสมอว่าวันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างแต่ก็มีความรู้สึกหนึ่งนะคะน่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ก็คือเมื่อใดที่เรารู้สึกว่าวันนี้ผ่านไปเร็วเหลือเกินแสดงว่าวันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะไม่ว่าจะเพราะกำลังมีความสุขอยู่หรือว่าอยู่ในภาวะที่กำลังมุ่งมั่นทำบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือโดยสรุปก็คือช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่นั้นน่ะบางทีมันอาจจะน้อยเกินไปแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขทุกๆอย่างมันเลยจะผ่านไปรวดเร็ว แต่ถ้าวันนั้นค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีหรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบกลางๆดีบ้างไม่ดีบ้างก็จะเป็นความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันหมดไปอีกวันละ นี่มันวันอะไรอ่ะนี่มันวันที่เท่าไหร่นะ บางทีเราอาจจะลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยวันนี้มันวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรหรือว่าพศอะไรโดยเรามักจะใช้ชีวิตแบบมันเป็นรูทีนเป็นกิจวัตรที่จะต้องทำไปแบบทำไปวันๆถ้าจะมีอะไรมากระตุ้นหรือตื่นเต้นบ้างก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกหรือว่าขึ้นอยู่กับคนอื่นทั้งสิ้น สุดท้ายแล้วค่ะคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีคงจะเป็นความรู้สึกที่ทำนองว่าเมื่อไหร่จะหมดวันสักทีเช้าอีกแล้วหรอน่าเบื่อจังเลยแล้วก็หมดวันไปแบบเบื่อหน่ายหมดอะไรตายอยากดีหน่อยก็จะมีอารมณ์แบบยิ้มได้บ้างแต่ก็ยังมีอะไรในใจท้ายที่สุดแล้ววันวันหนึ่งเราไม่เคยชี้วัดเลยว่าหนึ่งวันที่เราผ่านไปนั้นน่ะ1วันเราสามารถทำอะไรไปแล้วบ้างหรือมันเกิดเรื่องราวอะไรจริงๆในชีวิตของเราบ้าง เรามักจะนำสิ่งนี้ค่ะที่เรียกว่าความรู้สึก เรานำความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นผลลัพธ์ในชีวิตในแต่ละวัน เพราะว่าในทุกภาวะที่กล่าวมาข้างต้นค่ะล้วนแล้วแต่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินวันวันนั้นทั้งสิ้นและคำคำนี้ค่ะคำว่าความรู้สึกเป็นคำที่เราจะไม่ต้องคิดเลยแล้วก็ไม่ต้องไตร่ตรองแต่เราจะใช้มวลรวมของอารมณ์มาใช้ในการตัดสินว่า1วันนั้นเป็นวันที่ดีหรือเป็นวันที่แย่ ผลลัพธ์จากความรู้สึกเหล่านี้ค่ะเป็นปัจจัยสำคัญในหลายๆเรื่องที่ทำให้คนเราหลงทางในชีวิต ใช่ค่ะ ความรู้สึกคือการหลงทาง บางทีเราอาจจะมองว่าสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่มาก แต่ท้ายที่สุดแล้วความยิ่งใหญ่และความรู้สึกดีนั้น อาจจะยังไม่เพียงพอที่ทำให้คนคนหนึ่งขับเคลื่อนและพัฒนาสิ่งสิ่งนั้น จนทำให้มันประสบความสำเร็จดั่งเป้าหมายได้ หรือการที่เราโดนใครสักคนหนึ่งด่า และเราบอกว่ามันเป็น bad day แต่เราลืมไปเลยว่า อีกใน 23 ชั่วโมง และมากมายหลากหลายนาทีที่มีอยู่ มันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่โดนด่า แต่เรากลับเอามันสมองหรือเอาความคิดของเราไปจดจ่ออยู่กับคำด่าคำนั้น สิ่งนี้ค่ะ มันทำให้เราหลงทาง เพราะเรามักจะอ้างว่าทำอะไรไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ หรือมันเป็นไปแบบนั้น มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกทั้งสิ้น แต่สิ่งเดียวเลยค่ะที่เป็นเรื่องจริง คือเราไม่สามารถบังคับความรู้สึกใดๆได้ เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยคือเรื่องละเอียดอ่อน และทุกๆอย่างเราต้องยอมรับนะคะว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกล้วนแล้วผ่านการกระทำก่อนหน้ามาทั้งสิ้น อย่างเช่น รู้สึกแย่เรื่องเงิน ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเรามีการจัดการเงินที่ผิดพลาดจริงหรือไม่ เรารู้สึกแย่เรื่องเพื่อน เราทำผิดเรื่องเพื่อน ก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราวางตัวหรือจัดการบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนไว้ไม่ดีจริงหรือเปล่า เรารู้สึกแย่เรื่องของร่างกาย เรื่องของโรคภัย นั่นก็เพราะที่ผ่านมาเราไม่ได้ดูแล แล้วก็ละเลยสิ่งนี้จริงหรือไม่ เรารู้สึกเบื่อชีวิต รู้สึกเบื่อโลก นั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ยอมที่จะทำอะไรแบบจริงจัง หรือเป็นเพราะผลลัพธ์เหล่านั้นมันไม่ได้ดั่งใจเรา นั่นก็เพราะว่าเราเลือกที่จะไม่ทำให้ชีวิตของเราจริงจังในทุก 24 ชั่วโมงหรือเปล่า ต้องยอมรับค่ะว่าผลลัพธ์ของชีวิตของทุกๆคนล้วนแล้วแต่เป็นเพราะเรื่องของเมื่อวานทั้งสิ้น ทุกๆอย่างที่ผ่านมาในเมื่อวาน ตั้งแต่อดีตจนหลอมรวมเป็นเราในปัจจุบันเนี้ย ล้วนแล้วแต่เป็นผลของการกระทำ อย่าโทษดวง อย่าโทษความซวย เพราะแท้ที่จริงแล้วทุกๆอย่างมันคือกิจวัตรและมันเกิดขึ้นจากการกระทำของคนเราทั้งสิ้น วันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง คำนี้น่าจะเป็นคำที่เรียบง่าย แต่ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นคำที่อยู่ไกลเรา ทั้งๆที่จริงๆมันควรจะอยู่ใกล้เรา และเราก็จะควรทบทวนมันในทุกๆวัน เราลองดูไหมคะ ลองจดไดอารี่ดูในทุกๆวัน เราเชื่อว่าน่าจะมีใครหลายๆคนนะจดไดอารี่ แล้วก็บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตที่เกิดขึ้นมาใน1วัน ว่าท้ายที่สุดแล้วชีวิตเราใน1วันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง นี่อาจจะเป็นหนึ่งวิธีในการทำให้ชีวิตเราเข้าใจในตัวเราเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ สิ่งดีๆในชีวิตของเราสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ จากการลงมือทำ ลองคิดดูดีนะคะว่า ถ้าสมมติว่าเราเปิดร้านค้า ขยันเปิดตั้งแต่เช้า ขยันเรียกลูกค้า แต่ว่าไม่ได้มีแนวคิดในด้านการตลาดเลย คือเราใช้เวลาแบบเป็นรูทีน เปิดปิดเปิดปิดอยู่แบบนั้น ใช้แค่ว่าเราขยันเรียกลูกค้าเฉยๆ แต่ถ้าวันหนึ่งค่ะ มีร้านค้าร้านหนึ่งมาเปิดอยู่ข้างๆแล้วก็แย่งลูกค้าเราไป เรามักจะมองสิ่งนี้เป็นความซวยค่ะ ซวยว่าร้านใหม่เนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วก็แย่งลูกค้าเราไป แต่ท้ายที่สุดแล้ว เรามักจะไม่ได้ฉุกคิดหรือว่าไม่มองถึงกลยุทธ์ในเรื่องของการตลาด หรือว่ากลยุทธ์ในการขายของเราเลยว่ากลยุทธ์ที่เรามีมันดีที่สุดแล้วในการทำทุกๆวันหรือเปล่า ที่ได้ชวนคุยเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่านี่มองว่าหนึ่งวันของเราถ้าเราไม่ได้ทบทวนเลย หรือว่าเราไม่ได้แบ่งเวลาเพื่อมาคิดทบทวนหรือเขียนในสิ่งที่เราทำเลย มันจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว จนไม่มีกลยุทธ์ในการใช้ชีวิต เพราะท้ายที่สุดแล้วคนคนหนึ่งมีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็มีสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นต่างกัน หากเราลองใช้เวลาในทุกๆวันค่ะ 24 ชั่วโมง ตัดสินใจใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาที ในการทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ทำแบบนี้ในทุกๆวัน 1 สัปดาห์ ก็จะกลายเป็นว่าเราทบทวนได้ 7 ครั้ง 1 เดือน เราทบทวนสิ่งนี้ 30 ครั้ง 1 ปี เราทบทวนสิ่งนี้ 365 ครั้ง เป้าหมายในชีวิตของเรา มันจะไม่หลุดลอยไปหรอกค่ะ เพราะว่าเราทบทวนสิ่งนี้ในทุกๆวัน เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะมองแต่เป้าหมาย แต่ลืมทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนนะคะ จะนึกถึงคำคำนี้ วันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง และได้ทบทวนตัวเอง ได้พัฒนาตัวเอง และทำให้ชีวิตของคุณไปสู่เป้าหมายได้ในทุกๆวัน
You're listening to ที่สุด Official.